การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ พี อี เอ เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการทางด้านงานสาธารณูปโภค ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า และธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง และตามแนวทางการบริหารและพัฒนาองค์กร พี อี เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยนโยบาย คีน สิบสี่ ในด้านการเสริมธุรกิจใหม่ โดยจะเร่งรัดพัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภารกิจหลักเพื่อที่จะขยายการให้บริการไปสู่ธุรกิจหลังมิเตอร์ ในการให้บริการด้านพลังงานแบบครบวงจร โดยที่ผ่านมา พี อี เอ ได้จัดทำโรดแมปการยกระดับการจัดการพลังงานตามมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง โดยอาคารสำนักงานใหญ่ และอาคารสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตทั้ง สิบสอง เขต ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ครบถ้วนแล้วนั้นแผนงานดังกล่าวได้กำหนดให้มีการขยายความยั่งยืนด้านการจัดการพลังงานสู่ผู้ใช้ไฟฟ้า เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ยังประโยชน์ด้านความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง และยังเป็นกลไกสำคัญในการนำพาองค์กรต่างๆที่เข้าร่วมรับรองมาตรฐาน จี ซี สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติ มาตรฐาน Global Sustainable Energy and Environment หรือ GSEE คือมาตรฐานความยั่งยืนด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมตามแนวทางของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยจัดทำในรูปแบบของ International Metric มีการกำหนดดัชนีวัดสมรรถนะความยั่งยืนด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่า จี ซี Index ซึ่งกำหนด Key Performance Indicators ของ จี ซี Index ไว้ เจ็ด ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง Leadership สอง Energy Performance Issue สาม Environmental Issue สี่ Innovation ห้า Circular Economy หก Green and Renewable Energy เจ็ด Sustainability Culture โดยที่ผ่านมา พี อี เอ ได้จัดให้มีการประยุกต์ใช้มาตรฐาน จี ซี กับสถานประกอบการนำร่องจำนวน หก แห่ง ซึ่งนับว่าประสบผลสำเร็จอย่างมาก ทั้งนี้สถานประกอบการแต่ละแห่งได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ มีความสอดคล้องตามแนวทางของมาตรฐาน จี ซี ซึ่งยังประโยชน์โดยตรงต่อองค์กร และส่งผลดีต่อความยั่งยืนด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ดังนี้ หนึ่ง ธนาคารแห่งประเทศไทย
จากการที่ดิฉันเข้าร่วมโครงการนี้ที่เป็นการดูแลความยั่งยืนขององค์กรเนี่ยดิฉันได้มีโอกาสเข้าไปร่วม แล้วก็ไปจัดทำ filing ต่างๆทำให้สิ่งที่เราทำแบบเป็น fraction ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพัน ห้าหมื่น สิ่งแวดล้อม Leadership ความปลอดภัย Security ดิฉันสามารถ filing ทุกอย่าง integrate เป็นภาพรวมทำให้เรามีระบบในการที่ว่าถ้าใครต้องการจะมาถามว่าธปท.มีความยั่งยืนเรื่องอะไร เราสามารถนำเสนอได้เป็น sector sector เลยว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่สองก็คือการที่เข้าไปในร่วมโครงการก็ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ว่าคนอื่นกำลังทำอะไร ปตท.ทำอะไร เอกชนสนใจอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการที่นำพาองค์กรต่อไป แล้วก็เป็นโอกาสในการสร้าง network ที่จะทำงานร่วมกันสำหรับประเด็นที่สามก็คิดว่าคนที่ทำจะได้ประโยชน์ แล้วก็มีโอกาสในการที่จะนำความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับทีมงาน แล้วก็สุดท้ายดิฉันคิดว่ามันเป็นการสร้างความสำเร็จของการที่จะดูแลความยั่งยืนของประเทศ นั่นคือเป้าหมายสุดท้ายที่อยากให้เกิดขึ้น
ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ ธปท.โดยท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ธปท.เป็นตัวอย่างที่ดีในด้านการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยส่งเสริมให้ดำเนินการจัดการพลังงาน จนได้การรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ซึ่งได้มีการประยุกต์ใช้ระบบ Building Automation System ในการบริหารจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนสามารถลดการใช้พลังงานได้ สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างต่อเนื่อง ด้านสิ่งแวดล้อม ธปท.ได้ขึ้นทะเบียนและได้การรับรอง Carbon Neutral และ T-World และเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ธปท.ได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ขนาด สองร้อยแปดสิบสามจุดหก กิโลวัตต์ นอกจากนี้แล้ว ธปท.ได้สร้างวัฒนธรรมแห่งความยั่งยืน ผ่านกิจกรรม บี โอ ที Go Green และนำหลักการ สาม อาร์ มาลดขยะจากเศษอาหารด้วยกิจกรรมน้องพอดี ผลของการประเมิน จี ซี Index ของอาคารสำนักงานใหญ่ ธนาคารแห่งประเทศไทย มีค่าเท่ากับ สี่จุดหกห้า อยู่ในระดับ Platinum Certificate สอง บริษัท Fortune Part Industry จำกัดมหาชน
ครับต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นบริษัททุกบริษัทจะ maximize profit ปัจจุบันนะครับทุกบริษัทเนี่ยจะเรียกว่า balance profit นะครับก็คือการทำยังไงให้เรื่องของทั้งมีกำไร แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของสังคม นั่นคือส่วนที่สำคัญมากๆนะครับต้องบอกว่าของบริษัท Fortune Part กรอบของเราคือ สาม อี เอส นะครับก็เรื่องของ Economic นะครับ Environment แล้วก็เรื่องของ Energy นะครับแล้วก็เรื่องของ Social ที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นบริษัท แรกในในชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศไทยที่ได้ Science Based Target หนึ่งในห้านะครับเรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนที่จะลบ ยี่สิบห้าจุดสอง นะครับเราทำ carbon footprint ขององค์กร เราทำ carbon footprint ของ process นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการที่เราทำเอากระบวนการต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเข้ามาผนวกกับธุรกิจของเราเนี่ยจะทำให้เราเติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ
คุณสมพล ธนาดำรงศักดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Fortune Part Industry จำกัดมหาชน ในฐานะนายกสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทย ได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนในการดำเนินการทุกด้านที่เกี่ยวข้อง จนได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และฉลาก ซี เอฟ โอ ซี เอฟ อาร์ และ ซี เอฟ พี มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอันดง iFactory เพื่อการเดินเครื่องจักรอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดตั้ง Biomass Boiler และ Solar Roof ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่ กิโลวัตต์ เพื่อลดการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิล นำหลักการ Circular Economy มาประยุกต์ใช้สำหรับการพัฒนาเม็ดพลาสติก พี พี บี หรือ Recycle Polypropylene ทดแทน พี พี เอ หรือ Virgin Polypropylene สร้างวัฒนธรรมแห่งความยั่งยืนขององค์กร ด้วยกิจกรรม Care the Bear Change the Climate Change by Eco Event ผลของการประเมิน จี ซี Index ของบริษัท Fortune Plus Industry จำกัดมหาชน มีค่าเท่ากับ สี่จุดแปดเก้า อยู่ในระดับ Platinum Certificate สาม บริษัทมิตรผลไบโอพาวเวอร์จำกัด ผู้ผลิตไฟฟ้าและไอน้ำจากเชื้อเพลิงชีวมวล
เราต้องบอกก่อนนะครับว่าองค์กรเราเป็นองค์กรไฟฟ้าที่ชีวมวล ทุกอย่างก็คือมาจากดินก็กลับสู่ดิน ประโยชน์ของการเข้าร่วมโครงการนะครับ สิ่งแรกที่เราได้จากตรงนี้ก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพเรานะครับว่าสุขภาพเรายังดีอยู่ไหมในสิ่งที่เราวางเป้าหมายต่างๆนะครับ เรื่องของ efficiency เรื่องของลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องของการจัดการระบบการได้เข้าร่วมโครงการก็คือเป็นการตรวจสอบว่าเราดีอยู่จริงๆใช่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณทางโครงการนี้ทาง พี อี เอ นะครับผม
บริษัทมิตรผลไบโอพาวเวอร์จำกัด ผู้ผลิตไฟฟ้าและไอน้ำจากเชื้อเพลิงชีวมวล ผู้บริหารแสดงความมุ่งมั่นผ่านนโยบายคุณภาพสิ่งแวดล้อม ชีวอนามัย และความปลอดภัย และการอนุรักษ์พลังงาน จนได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สามารถลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้ถึง สิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ลดขยะมูลฝอยลงได้ สามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำได้ ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ยังได้รับการขึ้นทะเบียน T-World ทั้งนี้ได้มีการติดตั้ง Air Absorption Chiller และระบบ Bagasse Dryer ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนระดับสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน มีการนำหลักการของ Circular Economy มาดำเนินการพัฒนากระบวนการผลิตชานอ้อยอัดเม็ด เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงคุณภาพสูง ทั้งนี้กระบวนการผลิตไฟฟ้ามีค่าความสามารถในการใช้พลังงานปฐมภูมิ หรือ พี อี เอส สูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสร้างวัฒนธรรมสู่ความยั่งยืน ผ่านกิจกรรม Innovation Awards ที่จัดขึ้นทุกปี ผลการประเมิน จี ซี Index ของบริษัทมิตรผล ไบโอพาวเวอร์ จำกัด มีค่าเท่ากับ สี่จุดแปดสี่ ซึ่งอยู่ในระดับ Platinum Certificate สี่ บริษัทสยามแมคโครจำกัด มหาชน สาขาศาลายา
การที่บริษัทได้เข้าร่วมโครงการรับรองมาตรฐาน และได้รับรางวัลแพลตินัมครั้งนี้ แน่นอนได้ประโยชน์อย่างมาก ที่เห็นได้ชัดคือทำให้บริษัทเกิดความมั่นใจในการดำเนินงานตามนโยบายขององค์กร ความคิดเห็นในด้านเกณฑ์ ผมถือว่าดีมาก โดยทั่วไปเราจะมองถึงการจัดการพลังงานเท่านั้น ซึ่งด้านอื่นๆเป็นเรื่องสำคัญที่สะท้อนออกมาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของความยั่งยืน ทั้งองค์กรและโลกของเราทำให้องค์กรภาคเอกชนเกิดการตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืน
การดำเนินการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อมของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน สาขาศาลายา เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม Roadmap สองพันสิบห้าถึงสองพันยี่สิบ มีการกำหนดเป้าหมาย ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง และได้รับการรับรอง Thailand Building Energy Efficiency ระดับ A ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสามารถลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าต่อยอดขายได้ สิบสองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ และสามารถลดปริมาณขยะได้ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้น้ำได้ แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โดยได้ดำเนินการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์ ทาง Store มีการดำเนินการประยุกต์ใช้แพลตฟอร์ม Service เอฟ วัน เพื่อช่วยในการบริหารจัดการด้านการบำรุงรักษา และด้านประสิทธิภาพพลังงาน ทั้งนี้ได้นำแนวทาง Circular Economy มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่จากของเสียในรูปแบบ Upcycling Product ผลของการประเมิน จี ซี Index ของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน สาขาศาลายา มีค่าเท่ากับ สี่จุดห้าเก้า อยู่ในระดับ Platinum Certificate ห้า บริษัท Innovate Rubber ประเทศไทย จำกัดมหาชน
ในส่วนของ Innovate Rubber นะครับ ผลดีจากโครงการเนี่ยก็คือ เราได้เพิ่มเติมนะครับ นอกจากในเรื่องของพลังงานแล้ว ยังเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ แล้วก็ เรื่องของสังคมที่เรา ขยายขอบเขตจากที่เรา มุ่งเน้นเฉพาะในเรื่องของ การอนุรักษ์พลังงานเพียงอย่างเดียว
บริษัท Innovate Rubber ประเทศไทย จำกัดมหาชน มีการประกาศและเผยแพร่พันธกิจและนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการจัดการของเสียให้เป็นศูนย์ หรือ Zero Waste โดยได้รับรางวัล Thailand Energy Award สองพันสิบแปด สามารถลดการใช้พลังงานเชิงปริมาณได้ หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านสิ่งแวดล้อมได้รับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ได้รับประกาศนียบัตร Carbon Footprint ขององค์กร ทั้งนี้สามารถลดการใช้น้ำได้ สามเปอร์เซ็นต์ และลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการประยุกต์ใช้ Primus Soft Pro ในการจัดการพลังงานไฟฟ้าของหม้อไอน้ำ ใช้เทคโนโลยี Electrocoagulation ในการบำบัดน้ำเสีย โดยโรงงานมีการติดตั้ง Solar Roof เพื่อผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ขนาด หกร้อย กิโลวัตต์ ทั้งนี้ได้นำแนวทาง Circular Economy มาใช้ในการนำยาง Reject จากกระบวนการผลิตมาใช้ในการ packing และโครงการนำถุงบรรจุคาร์บอนและแป้งส่งกลับผู้ขายเพื่อนำกลับไปบรรจุใหม่หรือใช้ซ้ำ ผลของการประเมิน จี ซี Index ของบริษัท Innovate Rubber ประเทศไทยจำกัดมหาชน มีค่าเท่ากับ สี่จุดสี่สาม อยู่ในระดับ Gold Certificate หก บริษัทยูนิซันจำกัด
ความยั่งยืนก็คือเราจะให้ความรู้พนักงานเป็นประจำนอกเหนือจากนั้นในระหว่างปีก็อาจจะมีจัดกิจกรรมให้พนักงานรู้จักระบบคุณภาพทั้งหมดที่เรามีในโรงงานเพื่อเหมือนกับฟื้นความรู้ฟื้นความจำแล้วก็มีการปรับปรุงและพัฒนาเอาไปใช้ได้แล้วก็ส่วนหนึ่งกิจกรรมอนุรักษ์นอกจากใช้ที่ทำงานแล้วยังสามารถเอาไปจัดการในที่บ้านได้ด้วย
เราก็เลยมองว่าเดิมที่เราทำตามมาตรฐานมาเนี่ยเราก็มีเขียนเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ แต่พอเรามาเห็นเจ็ดข้อนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้ฮะไปประยุกต์ใช้นะประยุกต์ใช้ในระบบการบริหารจัดการของเราให้มันเป็นยั่งยืนเป็นวัฒนธรรมขององค์กรได้ง่ายขึ้น มันสะดวกและง่ายขึ้น เพราะมันมันจะมีในการเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ต่างๆ เข้ามานะเราเราสามารถวัดวัดตัวเราเองได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในเลเวลไหนนะเราสามารถทำระบบบริหารจัดการพลังงานได้อยู่ในเลเวลไหนนะครับเราสามารถเอาเกณฑ์ตรงนี้มาปรับปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้งานได้เลย ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ต่อองค์กรมากครับ
บริษัทยูนิซันจำกัดมีการประกาศนโยบายด้านพลังงาน สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย ทั้งนี้ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และ ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง โดยสามารถลดการใช้พลังงานได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลดปริมาณของเสียรวมได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดปริมาณการใช้น้ำได้ สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงได้ขึ้นทะเบียน Carbon Footprint for Organization โดยมีการประยุกต์ใช้ระบบ บี เอ เอส ช่วยในการจัดการด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม การใช้ โอ เอ เอส ยู Cross Flow Technology สามารถลดการใช้น้ำเย็นจากชิลเลอร์ได้ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมีการติดตั้ง Solar Roof เพื่อผลิตไฟฟ้าขนาด ห้าร้อย กิโลวัตต์ การสร้างวัฒนธรรมความยั่งยืนขององค์กร ผ่านโครงการ Idea Contest และกิจกรรม Unison Plus System ผลของการประเมิน จี ซี Index ของบริษัท Unison จำกัด มีค่าเท่ากับ สี่จุดสี่สี่ อยู่ในระดับ Gold Certificate จากการประยุกต์ใช้มาตรฐาน จี ซี กับสถานประกอบการนำร่องทั้ง หก แห่ง สามารถลดปริมาณการใช้ไฟฟ้ารวมกันทั้งสิ้นประมาณ เก้าล้านแปดแสน หน่วยต่อปี โดยคิดเป็นปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลงไม่น้อยกว่า หกพันสามร้อยหกสิบหก ตันต่อปี มาร่วมมือกันสร้างโลกที่ยั่งยืนด้วย จี ซี